ดูรูปปั้นนี้ซะก่อนนะคะ ดูหน้าสิ มูฮู้ขนาดไหน สมควรละค่ะ เพราะเขาไม่เกรงใจเจ้าถิ่นเลยอ่ะ โปรดติดตามนะคะ แมวจรค่ะ ทีแรกมาตัวเดียวก่อนนะ ป้าเดาว่าเขาคือสีสวาทนะ ป้าจับกล้องไม่ถูกเลยอะว่าจะถ่ายแนวตั้งหรือแนวนอนนะคะ ตอนนี้เขาเป็นเหมือนขาประจำแล้วค่ะ มากินข้าวทุกวันน่ะ ป้าก็ซื้อมาให้ด้วยความสงสารแล้วเขาก็ดูดีนะ มาแอบอยู่ที่มุมอับๆใต้ต้นมะม่วงบ้านป้าเนี่ยค่ะ กินแบบ ไม่ปราณีปราศัยล่ะค่ะ แต่ป้าก็รู้สึกเอ็นดูนะ สงสารนะคะ ดูหิวจัดเลยอะ แมวตัวนี้เป็นแมวสุภาพบุรุษค่ะ ป้าก็พยายามสืบถามคนข้างบ้านนะว่าใครเป็นเจ้าของอ่ะ แต่ไม่มีใครรับเป็นเจ้าของเลยค่ะ ส่วนเจ้าสาวค่ะ เป็นแมวสี เหลืองนะคะ มีปลอกคอ สี เขียว อันนี้ทราบแล้วเจ้าของบ้านอยู่ติดกัน เขาบอกว่าแมวตัวเนี้ย โดนแมวอีกตัวหนึ่งในบ้านทำร้ายอ่ะ เขาก็หนีกระเจิดกระเจิงออกมานอกบ้านนะ ก็มาเจอแมวสีสวาทอะค่ะ เขาก็คบหาดูใจกันอยู่นะ บางวันป้าก็มองว่าแมวตัวสีเหลืองเนี่ยอยู่บนรั้วบ้านป้าสูงเชียว ไอ้เจ้าสีสวาทหน้าตั้งตาคอยอ่ะ เหมือนกับหมาเห็นปลากระป๋องยังไงก็ไม่รู้อ่ะ แล้ววันหนึ่งสาวเจ้าก็ใจอ่อนสังเกตนะคะ วันนี้เขาลงมากินข้าวพร้อมๆกันเลยค่ะ แมวสีสวาททำตัวเป็นสุภาพบุรุษนะ นอนรอนั่งรอให้เจ้าสีเหลืองเพศเมียเนี่ยกินก่อนนะคะ เนี่ยค่ะทำตัวเป็นสุภาพบุรุษจริงๆอ่ะ ป้าพยายามจะจับกล้องให้อยู่ในมุมที่เหมาะควรแต่เป็นไปไม่ได้เลยอ่ะเขาหลบไปหลบมานะคะ แต่วันนี้เป็นโชคดีของป้านะ ให้สองตัวเนี่ยอยู่ในเฟรมเดียวกันได้ค่ะ บ้านป้าเนี่ย หนูเข้าไปกัดสายรถยนต์น่ะ ปีหนึ่งเสียหลายครั้งเลยต้องไปเสียเงินนะ ขับไปที่ศูนย์น่ะ ไกลๆเพราะราชบุรีไม่มีศูนย์รถคันนี้ ตอนนี้มีเจ้าสองคนนี้เป็นขาจรนะคะทำให้หนูในบ้านน่ะเงียบเป็นปลิดทิ้งเลย ป้าก็รู้สึกดีนะ ซื้ออาหารสำเร็จให้กับแมวสองตัวนี้กินน่ะ ไม่ต้องขับรถ ไปซ่อมอะค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณนะ แต่พอเลี้ยงไปก็เกิดความผูกพันนะคะ สักวันหนึ่งอ่ะเขาก็คงจะกลับบ้านเขาแหละ เนี่ยค่ะ ตื่นมาต้องทำความสะอาดพื้นด้วย ช่วงนี้ มะม่วงค่ะ ออกดอกแล้วก็ยางหล่นลงมาใต้ต้นน่ะ นี่พยายามจะเข้าบ้าน นะคะ พยายามจะเข้าหลังบ้านป้า ขอบคุณที่ติดตามช่องป้าทุนดี